ครับวันนี้ตัวกับผมนายพงษ์ศักดิ์ ตั้งวานิชกพงษ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นรู้สึกเป็นเกียรติ และดีใจที่เห็นพวกเราได้ให้ความสำคัญกับการแพทย์ฉุกเฉิน นะครับ ซึ่งในสถานการณ์ปัจจุบันนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่า นะครับ พี่น้องประชาชน ประเทศไทยของเรา โดยเฉพาะจังหวัดขอนแก่นของเรานั้นมีประชากรเพิ่มขึ้นมากมายทีเดียว เพราะเราเป็นจุดศูนย์กลางเป็นฮับหลาย ๆ แห่ง เพราะประชาชนเยอะแน่นอนที่สุดนะครับ อุบัติเหตุหรือ ภัยต่างๆ เกิดขึ้นมากมายทีเดียว และผมคิดว่า ระบบการแพทย์ฉุกเฉินนั้นมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมีการประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมนะครับในการที่จะเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญทีเดียวนะครับ เพราะว่าระบบการแพทย์ฉุกเฉินนั้นก็มีสาระสำคัญอยู่ 3 ประการ 1. เข้าถึงเหตุโดยรวดเร็ว 2. ปฐมพยาบาลเบื้องต้น และอันที่ 3 ก็คือนำส่งสถานพยาบาลอย่างรวดเร็ว อันนี้คือหลักของ ระบบการแพทย์ฉุกเฉิน ฉะนั้นการเข้าถึงเหตุโดยรวดเร็วทันทีนั้นเป็นเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นการแจ้งเหตุนั้นเป็นเรื่องสำคัญนะครับ แต่ก็ดีใจที่เห็นของเราทำได้อย่างดี ถือว่าจังหวัดขอนแก่นของเราเป็นจังหวัดนำร่องนะครับ ต้องขอบคุณท่าน นายแพทย์วิทยาชาติบัญชาชัยที่ท่านจับงานอย่าง งานการแพทย์ฉุกเฉิน หรือ EMS นะฮะ Emergency Medical System ก็ถือว่าเป็นการทำงานที่เสียสละทีเดียวนะครับ ในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะขอขอบพระคุณค่ะ